สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับจะมาทดลองนะครับ เรื่องโหราศาสตร์ ที่จะมีความสัมพันธ์กับวิทยาศาสตร์หรือวิศวกรรมศาสตร์หรือไม่นะครับเพราะว่าอย่างที่เคยแจ้งไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ พระจอมเกล้าพระเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับมีวิชาทางเลือกให้นักศึกษานะได้ลงเลือกเรียนวิชาโหราศาสตร์นะครับ พระจอมเกล้าเจ้าคุณลาดกระบังเนี่ยก็เป็นมหาลัย ด้าน วิศวกรรมศาสตร์อันดับต้นของประเทศไทยนะนะฮะ ซึ่งผมเองก็อยากจะทดลองนะครับเพราะว่าผมเองก็ ศิษย์พระจอมเกล้าเช่นกันนะเป็นพระนครเหนือนะครับก็ทำงานอยู่ในด้าน แวดวงพลังงานนะครับนะ ก็ ทำทำไปแล้วมันมันรู้สึกว่าเอ๊ะมัน มันอินนะฮะมันอินกับเรื่องพลังงานนะครับนะฮะมันมีอะไรบางอย่างที่มันจะเชื่อมต่อเรื่องเหล่านี้นะครับ แล้วก็มาสนใจตัว ทางด้านโหราศาสตร์นะครับนะ นะครับ เพราะว่าตัวผมเองนี่เขียนโปรแกรมเนาะเคยเขียนโปรแกรมสมัยปริญญานิพนธ์เนี่ย แล้วก็ มาดูโหราศาสตร์แล้วเนี่ย นะฮะ มันก็สัมพันธ์กันมันเหมือนมีใครมาเขียนโปรแกรมชีวิตเราเหมือนกันนะ หมอดูหรือคนที่ทำนายทายทักเนี่ยก็เหมือนพวกที่ อ่านโปรแกรมเป็นนะฮะนะ อ่า ก็เลย อยากจะมาทดลองร่วมสนุกกันนะครับกับทุกๆท่านนะครับนะแม่นไม่แม่นยังไงก็ทักกันมาด้วยนะครับผมอยากจะเก็บสถิตินะครับนะผมผมอยากจะศึกษาเรื่องนี้ผมอยากจะวิจัยเรื่องนี้นะฮะนะโอเคนะครับอ่าเรามาดูนะครับราศีพฤษภอ่าดวงของคุณนะประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคุณจะมีข่าวดีเรื่องเงินนะครับนะเดือนนี้จะมีเงินเข้าแบบพิเศษเข้ามานะครับนะ แต่ก็ไม่ได้มาง่ายๆนะอ่าก็จะมี ต้องทำงานนะครับแต่งานเหล่านั้นน่ะ จะนำมาซึ่งเงินพิเศษที่เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับให้สบายใจให้โล่งใจเรื่องเงินได้เลยในเดือนสิงหาคมนี้นะครับนะมีแผนอะไรไว้ก็รีบไปทำซะนะครับเงินมันจะเข้าแน่นอน ต่อไปนะครับเรื่องที่สองนะครับ ความรักในเดือนนี้นะฮะความรักนะครับ ไปได้สวยนะครับ ดวงเนี่ยกับคู่เนี่ยนะครับ เกื้อกูเกื้อหนุนกันนะเกื้อกูลกันนะครับนะพึ่งพาอาศัยกันได้ให้ความช่วยเหลือกันได้เป็นสิ่งที่ดีปรึกษากันได้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเรื่องความรักนะครับต่อไปเรื่องที่สามนะครับดวงการเจรจาพูดคุยนะฮะต่อรองนี่เด่นมากเลย จะซื้อมาขายไปใช้ทักษะวาจาของคุณเนี่ยนะครับเจรจาเนี่ยก็จะได้งานได้เงินนะครับนะ แล้วก็ อีกนิดนึงครับก็จะมี คนที่ พูดให้เราท้อนะฮะ ใช้คำพูดกับเราให้เรารู้สึกท้อแท้นะครับแต่ก็อย่าไปสนใจนะ เพราะว่าคุณเนี่ยสามารถรับมือกับเขาได้นะเอาคำพูดที่เขาพูดมาให้คุณเนี่ยนะฮะ มาแปลงเป็นพลังชีวิตผลักดันตัวเองได้นี่เห็นไหมฮะ นะต่อไปข้อที่สี่นะจะมีดวงของการเดินทางนะจะได้เดินทางไปในที่ที่อยากไปนะอ่าหรืออ่าจะได้ซื้อของที่ถูกใจนะครับนะซื้อของที่ถูกใจนะทำให้ใจฟูใจเบิกบานนะมี มีความสุขนะครับต่อไปเรื่องที่ห้านะครับ จะเจอภารกิจที่มากขึ้นนะงานเร่งงานด่วนเนี่ยมีมีครบเลยเพราะอะไรเพราะช่วงนี้ดาวอังคารเข้ามาทับในชะตานะครับ ก็จะ เป็นลักษณะนี้แหละนะจะมีงานเร่งงานด่วนแต่ก็รับมือได้ครับนะแล้วก็มีความเฮงด้วยนะที่สำคัญเฮงด้วยนะฮะงานเยอะแต่เฮงรับเลยนะครับอย่าไปปฏิเสธนะงานคือเงินเงินคืองานนะบันดาลสุขนะนะครับนะฮะถ้าเป็นงานที่เรารักเราถนัดอยู่แล้วเนี่ยมันมีความสุขอยู่แล้วแหละนอกจากเป็นงานอย่างอื่นที่ กล้ำกลืนฝืนทำอย่างเงี้ยไม่ถือว่าเป็นงานของเรานะ งานของเราคืองานที่ เป็นสัมมาอาชีพของเราแหละนะทำแล้วรู้สึกมีความสุขนะนะฮะก็จะทำให้เกิดความเฮงจะไม่เถิด เกิด เกิดเงินเกิดทองมานะครับนะ ต่อไปนะครับข้อที่หกนะ จะเจอนะคนที่ทำงานเนี่ยนะครับนะ เขาจะส่งมอบงาน ข้างค้างของเขามาให้เราทำต่อ นะฮะ อันนี้อย่าไปปฏิเสธนะครับมันคือสิ่งดีที่จะทำให้เราได้โชว์ผลงานนะเจ้านายเห็นผลงานเราแล้วเนี่ยปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะใช่ไหมฮะคนอะไรรับงานเพื่อนมาทำได้ด้วยนะฮะแล้วทำได้ดีด้วยโอ้เป็นคนพิเศษสุดๆเป็นคนพิเศษสุดๆอ่าเขาเจ้านายโปรโมทเลื่อนเงินเดือนเลื่อนขั้นอย่างแน่นอนนะหรือประกอบธุรกิจประกอบการทำงานตามสัมมาอาชีพใดก็เจริญรุ่งเรืองนะคนแบบนี้นะใช่ไหมฮะนะฮะ นะ นะครับ แล้วก็นะฮะ อันนี้เป็นเพราะดาวเสาร์นะเรื่องเรื่องนี้เป็นเพราะดาวเสาร์เข้ามาทับดวงชะตาเช่นกันนะก็เลยมี เรื่องของงานจากคนอื่นมอบหมายมาให้เราทำนะครับนะ แต่ว่ามันจะทำให้เรามีชื่อเสียงมากขึ้นดีขึ้นสปอตไลท์จะฉายมาที่เราผลงานโดดเด่นเป็นที่ต้องตาต้องประจักษ์แก่หมู่มวลคนชน ทั่วทุกกลุ่มนะครับนะโอเคนะหกข้อนะครับสรุปมาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะอย่ากังวลนะครับตอนจบสวยอย่างแน่นอนนะ จบสวยครับจบได้สวยงามนะฮะนะดวงของชาวราศีพฤษภในปี เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนนี้นะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเรามาดูกันใหม่นะครับอย่าลืมดูแล้วแม่นไม่แม่นอย่างไรทักมาบอกผมด้วยผมจะเก็บสถิติผมจะทำวิจัยเรื่องนี้นะโหราศาสตร์กับวิศวกรรมศาสตร์นะครับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวราศีถัดไปผมจะไล่ไปนะครับไล่ตามราศีไปเดี๋ยวผม มาเล่าให้ฟังใหม่นะครับนะมาเก็บสถิติมาวิจัยกันใหม่มาร่วมสนุกกันใหม่นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ